สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ เราจะมาในมุมของความรักรายเดือน หนาวรักอุ่นใจใครสักคน เพราะฉะนั้นคลิปพลังงานความรักนี้จึงเป็นคลิปที่เต็มไปด้วยความสมหวังค่ะ สถานะที่คุยกันอยู่เกณฑ์การพัฒนาความรักจะเป็นอย่างไร แล้วรักใหม่ที่จะเกิดขึ้น รักเก่าที่คุณจะได้รับกลับมาเป็นไออุ่นซึ่งกันและกันอีกครั้ง เราจะบอกเป็นราศีที่เข้ามาหาคุณในเดือนธันวาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการพยากรณ์กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot กับดวงความรักรายเดือน ในช่วงของเดือนธันวาพุทธศักราช 2568 ความสุข ความสมหวัง ความเบิกบานใจ เต็มไปด้วยพลังงานของคลิปนี้ค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมสำหรับคลิปหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักนอกเหนือจากการพยากรณ์ในคลิปนี้ เปิดใจกว้างๆฟังไว้ด้วยความเบิกบานใจค่ะ มาแล้วนะคะกับความรักของคนราศีพฤษภนะคะ เข้าสู่ในช่วงของเดือน 12 นะ ลมหนาวพัดมามีแต่พลังงานอบอุ่นแน่นอน เพราะว่าคลิปนี้เราเน้นความสุขความสมหวังเป็นหลักนะคะ และเราจะบอกเลยว่า 6 ราศีนี้จะเป็นเกณฑ์พลังงานที่เด่นที่สุดกับความรักที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวนี้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณยังคิดถึงรักเก่าใช้อิงเกณฑ์ราศีที่จะพูดถึงนี้กลุ่มเดียวกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องราวของความรักนั้นนะคะ เรามาดูพลังงานพื้นดวงของคุณก่อน ไพ่พื้นดวงในรอบนี้ของคุณนะคะ คือความเป็นตัวตนค่ะ คุณได้ไพ่ราชาแห่งทรัพย์ซะด้วยนะคะ นั่นหมายถึงพื้นฐานดวงของคุณในมุมมองของความรัก นั่นหมายถึง ฉันเป็นโสดได้นะ ถ้าคนที่เข้ามาคุยก็ตาม สนใจฉันก็ตาม จีบฉันก็ตาม เขาไม่เหมาะ ฉันมองว่าฉันเป็นโสดได้ ถ้าคิดจะหาใครสักคนมา แล้วมาคุยแก้ขัด แก้เหงา หรือแค่เพียงต้องการใครสักคน แค่รู้สึกในช่วงนี้คุณก็ไม่เอา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะพลังงานพื้นดวงของคุณคือความชัดเจน ตรงไปตรงมา ความเด็ดเดี่ยว และสิ่งหนึ่งก็คือฉันคบคนนี้ มันมีโอกาสที่จะสมหวังใช่ไหม ฉันคบคนนี้ อนาคตของเราทั้งคู่มันจะสดใสใช่ไหม คุณไม่ได้มองแค่ตรงหน้าเวลานี้ แต่คุณมองว่าคนคนนี้กับอนาคตเราทั้งคู่จะไปด้วยกันได้ไหม คุณเป็นคนที่วางแผนชีวิตนะคะ แล้วก็มองการไกล เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณมองว่าความรักก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะเดินทางไปกับเราพร้อมกับเวลา และถ้าเราเลือกแบบขอไปทีเลือกคนคนนี้เอามาก่อนละกัน กับเวลาที่เราต้องเสียไปกับความผูกพันกับใครสักคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ดั่งใจแต่เราต้องการใครสักคนมาก่อนน่ะ มันเหมือนกับว่ามันไม่คุ้มกับเวลาที่ต้องเสียไป และมันอาจจะเสียมากกว่าที่เราจะได้รับอะไรกลับคืนมาก็ได้คุณมองว่าความรักเป็นสิ่งที่ต้องสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายฉันให้คุณให้เราต่างเกื้อกูลกันไม่เอารัดไม่เอาเปรียบถ้าคุณไม่ใช่ทั้งหมดของฉันบอกตรงๆคือคุณเป็นคนที่แฟร์มากในเรื่องราวของความรักเพราะว่าไพ่พื้นดวงของคุณมีพลังงานที่กล้ามากๆแล้วก็แกร่งมากๆนะคะดังนั้น ชาวราศีพฤษภนะคะพื้นดวงสำหรับคนโสดอย่างคุณคือจริงๆแล้วคุณพร้อมเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่คุณพร้อมนะแต่ความรักครั้งใหม่อ่ะมันยากกว่าที่เราจะเจอกว่าที่เรามองว่าเรากับเขาเหมาะกันนะคะ มันคือใจเปิดแต่คนที่เข้ามายังไม่ใช่นะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเลือกนะคะกับการคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งในระยะเวลายาวมากๆมากกว่าการคบกันแบบฉาบฉวยหรือคบแก้ขัดแก้เหงา โดยมากแล้วนะคะคุณจะลองพูดคุยกันลองดูวิสัยทัศน์มุมมองลองดูซิว่าเราคุยกันแบบเพื่อนเนี่ย ไปก่อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นนะคะมันจะมีเกณฑ์ว่า คุณอาจจะมีคนกำลังคุยหรือใครที่ก็ตามที่จะเข้ามาในอนาคตมันก็จะอยู่ในตำแหน่งการคุยต่อให้คนรักเก่าคุณกลับมาคุณก็ยังมีระยะห่างกับความสัมพันธ์เก่าแม้คุณจะรักเขาก็ตามคุณจะลองคุยกันก่อนว่ากลับมาครั้งนี้มันจะดีขึ้นหรือเปล่าคุณไม่อยากเสียเวลาคุณไม่อยากที่จะต้องมานั่งรู้สึกว่าโอ้โหเสียดายจังไม่น่าเลยอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นโดยมากแล้วคุณจะลองคบกันแบบเป็นเพื่อนไปก่อนแต่ถ้าหากตกลงใจกับใครแล้วความซื่อสัตย์ความจริงใจไม่โกหกถือเป็นสิ่งยึดมั่นของคุณอันดับแรกตรงไปตรงมาและเรื่องสำคัญเลยนะคุณเป็นแฟนฉันฉันเป็นแฟนคุณอะไรที่ฉันซื้อให้คุณคือซื้ออะไรที่คุณซื้อให้ฉันอย่ามาคิดทวงอย่ามาคิดพูดว่าเขาเรียกทวงบุญคุณคุณจะไม่ชอบความรักที่มานั่งทวงบุญคุณกันตอนหลังอ่ะนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องราวของคุณ6ราศีดังต่อไปนี้นะคะเป็นเกณฑ์ความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นเก่าหรือใหม่ได้หมดนะคะได้แก่คนราศีมังกรค่ะราศีพฤษภราศีกัน ราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎค่ะ อย่าลืมนะคะชาวราศีพฤษภคุณคือกลุ่มธาตุดิน ความรักครั้งนี้เข้ามามีทั้งธาตุดินกับธาตุน้ำล้วนแล้วเป็นพลังที่สนับสนุนเกื้อกูลกัน ย่อมส่งผลให้ความรักครั้งนี้งอกเงยและงอกงามนะคะ มันเหมาะสมมากๆเลย ดินกับน้ำ ดินกับดินไม่เป็นไรนะคะ เขาเรียกว่าซื่อสัตย์ต่อกันตรงไปตรงมา รักเดียวใจเดียว ดินกับน้ำมีความชุ่มชื้นนะคะ มีการเจริญงอกงามของความรัก มีการคอยสนับสนุนเป็นหยินเป็นหยาง ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี ดังนั้นเน้นย้ำนะคะ 6 ราศีดังต่อไปนี้ รักเก่าก็ได้ รักใหม่ก็ดี ได้แก่ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ ธาตุดินกับธาตุน้ำนั่นเองนะคะ สมพงษ์ค่ะ ไม่ได้มีเกณฑ์ขัดหรือมีปัญหา ทีนี้เราพูดในเวรักเก่าก่อนนะคะ นั่นหมายถึง รักเก่ามีระยะของการเว้นวรรคนะคะ ไม่ใช่ว่าเก่ากลับมาแล้วคุณจะอ้าแขนกอดเลย หรือโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ด้วยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับปัญหาที่เราเคยแยกกันไปหรือเลิกกันไป เปล่า คุณยังมีระยะห่างเพื่อให้เขากับคุณได้คุยก่อน ทำความเข้าใจก่อน คุณเป็นคนรักเก่าแต่คุณกลับมาครั้งนี้ เราจะปรับอะไร คือเป็นการคุยก่อน ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็แยกย้าย แต่ถ้าคุยรู้เรื่องคือการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ค่ะ และ 6 ราศีนี้ก็คือเกณฑ์รักเก่าของคุณด้วย สำหรับเกณฑ์รักใหม่นั่นหมายถึงคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะคะ อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะในเร็วๆนี้นะคะ หรือถ้ากำลังจะเข้ามาในอนาคตบอกได้เลยค่ะ นิสัยเหมือนคุณเลย ตรงไปตรงมามีเหตุและผล พูดคำไหนคำนั้นหนักแน่นซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะคะ คุณงอนเขาง้อ เขาโกรธคุณก็ต้องง้อ ถ้าเราโกรธกันเพราะการแถการไม่มีเหตุผลการเอาแต่ใจคู่นี้จะไปไม่รอด ความรักจึงเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมา ถ้าคนโสดนะคะ แล้วคุณจะเจอเกณฑ์ความรักเนี่ยมันจะเป็นเกณฑ์กลับมาง้องอน เพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของรักเก่า และเป็นเกณฑ์ของการได้พบเจอใครสักคนหนึ่งตามสถานที่ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการทำบุญ การทำโรงทาน การแจกจ่าย การกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ คุณอาจจะเจอเขาเหล่านี้ สถานที่เกี่ยวกับการทำบุญนะคะคุณก็อาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ อีกสถานที่หนึ่งค่ะ คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของการหวนคืนไปสู่ความทรงจำเดิมๆ เช่น งานรวมรุ่นนะคะ คุณอาจจะได้เจอใครสักคน อาจจะเป็นแฟนคุณเก่าก่อนก็ได้นะคะ เป็น Puppy Love กลับมาอีกครั้งก็ได้นะคะ หรืองานรวมรุ่นเพื่อนเขาเพื่อนเราแนะนำแล้วเรากับใครสักคนปิ๊งปังกันนะคะ งานรวมรุ่น งานรวมกลุ่มนะคะ งานรวมญาติ งานรวมเขาเรียกงานรำลึกถึงความหลังอะค่ะ กับกลุ่มก้อนเดิมๆ เพื่อนรุ่นเก่า สถานที่เรียนเก่าๆนะคะ สมัยมหาลัยเพื่อนเก่ารวมกลุ่มรวมแก๊ง อันเนี้ยให้ไปให้หมด จะดีมากๆหนึ่ง อีกกลุ่มงานหนึ่งนะคะ อีกกลุ่มสถานที่หนึ่งนะคะ คือเหตุการณ์ที่เกี่ยวพันกับการไปเที่ยวเกี่ยวกับสวนสัตว์นะคะ การไปเที่ยว การพาน้องหมาน้องแมวไปหาคุณหมอสัตวแพทย์ เดี๋ยวอาจจะเจอใครสักคนก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้รักษาฟรีนะ น้องหมาน้องแมวได้รักษาฟรี เพราะว่าอะไรมีแฟนเป็นสัตวแพทย์หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้น สถานที่ที่เกี่ยวกับสวนสัตว์นะคะ การท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติ การพาสัตว์เลี้ยงไปสถานที่ที่รักษาพยาบาลที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าคลินิกนะคะ สัตวแพทย์อะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์พบเจอความรัก บางคนอาจจะได้ไปทำบุญน้องช้าง อาจจะเจอใครสักคนในเวนั้นก็ได้นะคะ ความรักครั้งนี้เปิดกว้างค่ะ เพราะว่าฐานการเงินของคุณดี เพราะฉะนั้นคนรักเก่ากลับมาเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น ถ้าเป็นรักใหม่ตกตำแหน่ง เขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองเนาะ ก็อาจจะมีคนรักที่ support สนับสนุนอุ้มชูและอุปถัมภ์ ความรักถือว่าดีนะคะ ถ้าคุณยังไม่เคยไปขอพรความรักนะคะ แนะนำไปขอพรวันที่ 1 วันที่ 11 วันที่ 21 นะคะ จะดีมากๆนะคะ วันที่ 31อะไรที่ลงท้ายด้วย 1 หรือผูกสัมพันธ์ด้วย 1 นะคะ จะดีมากๆเลยนะ ไปขอพรความรักเลยนะคะ คุณเป็นคนน่ารักค่ะ พอรอบนี้ความรักจึงเดินทางมาหาคุณนะคะ แนะนำนะ เวลาที่คุณมีความรักนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูแลแล้วก็ทำให้เราดูสวยอยู่เสมอนะคะ ภาพลักษณ์ของคุณนะคะ เสน่ห์ของคุณตอนนี้อยู่ที่เรื่องของนิ้วมือ เล็บมือนะคะ ให้ดูสะอาดสะอ้าน ให้ดูสวยงาม บางคนชอบทำทาเล็บก็ทาเล็บแบบ ให้มันดูดีนะ ไม่ใช่คลื่น ไม่ใช่ถลอกปอกเปิกนะคะ คุณสุภาพสตรี คุณบุรุษก็เหมือนกันนะคะ เล็บสวย เล็บขาว เล็บเนียนนะคะ เล็บสะอาดไม่มีขี้เล็บ นี่คือเสน่ห์ของพวกคุณ บางคนนะคะ คนมองก็เพราะว่าแหมยื่นมือไปจับกาแฟ โอ้โห นิ้วทำไมสวย ขาวซะขนาดนี้ มันเราไม่จำเป็นต้องเรียวนะคะ นิ้วเรียว แต่เราให้สะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นราศีตกที่ นิ้วมือทั้ง 10 นิ้ว ฝ่ามือ หลังมือ ข้อมือนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดวงตาค่ะ ดวงตาเป็นเสน่ห์ของคุณมากๆ เพราะฉะนั้นสะอาดสะอ้านดีที่สุดค่ะ นี่คือภาพรวม แล้วก็ไปขอพรความรักตามที่บอกโดยเฉพาะวันที่ 11 ยิ่งดีค่ะนี่คือเรื่องราวไปการในความรักในมุมมอง และนักพยากรณ์จะไม่ปิดกั้นว่าจะต้องเป็นต่างชาติหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอความรัก แต่ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานของกองเงินกองทองนะ เป็นพื้นฐานทรัพย์ที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์อุปถัมภ์ค่ะ มีคนที่ได้ความรัก มีคนที่ให้โอกาสกับตัวเองอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ ก่อนอื่นนะ อย่าลืมนะคะ ไปขอพรความรักตามที่บอกนะคะ หรือถ้าใครกำลังคุยอยู่ มีความสุขกับการคุย ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็อย่างงอนกันบ่อย ให้ทำความเข้าใจ เพราะว่าพวกคุณเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์มีเหตุมีผล ถ้างอนบ่อยๆ งอนมากๆ สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้ความรักร้าวราน หรือว่าจืดชืด หรือว่าดูแล้วเป็นไปไม่ได้ก็คือการเอาแต่ใจ ระวังเรื่องของการเอาแต่ใจให้มากๆค่ะ นี่คือภาพรวมนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าความรักนี้จะยืดยาวนานไหมแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ เพราะคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวม หวังว่าพลังงานนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ ปรารถนาให้คุณพบเจอความรักหนาวนี้มีไออุ่นของใครสักคนได้นอนกอดนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยมีความสุขมากๆ ฝากแชร์คลิปคนโสดเป็นพลังงานให้กับคนโสดได้รู้ว่าคุณนะคะ โสด
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนแรก
มีคนโสดของ ลูกดวงของนักพยากรณ์แชร์คลิปคนโสดเหมือนการประกาศอยู่แล้วว่าเราโสด แล้วคุณจะได้เจอความรักแล้วเจอแล้วด้วยค่ะ ลองแชร์ดูนะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นคนแรกแล้วล่ะค่ะที่พูดว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ มีความสุขมากๆ สิ่งหนึ่งที่คุณดีที่สุดและมีค่าที่สุดคือคุณรักตัวเอง ขอให้คุณพบเจอความรักที่เขาพร้อมรักคุณและรักด้วยไปด้วยกันนะคะ